อันนี้คือซีดีนะจ๊ะน้องซีดีน้องซีดีกินใบหม่อนเก่งมากๆ โอ้เอบีกินคำใหญ่จังเลยโอ้โหโอ้โหโอ้โหน้องเอบีโอ้โหมันอร่อยมันอร่อยงอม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 มันอร่อยโอ้โหมันอร่อยจริงๆมันอร่อยจริงๆเลยเว้ยโอ้โห เอาอาหารเม็ดแช่น้ำให้น้องสัก5 นาทีนะจ๊ะให้น้องเต่าเล็ก ให้จนแบบว่าแช่จนแบบว่ามันบ่แตกตรงกลางนะจะต้องนิ่มๆ ถึงจะกินได้ อือหือ ไงเอบีกินอิ่มแล้วเหรอโอ้กินอิ่มแล้วตาใสแป้วเลยเหรอจะแช่น้ำยังอยากแช่น้ำหรือยังหนูยังไม่อยากแช่น้ำเลยหนูอยากออกกล้องหนูมามีจ้องถ่ายหนูหนูหน้าตามอมเมียมหนูสวยหรือเปล่าหนูสวยหรือเปล่าสวย ส่วนอันนี้คือซีดีซีดีสุดสวย สุดสวยของมามี่ ดูแต่บั้นท้ายสิโอ้โหมันหึ่มมั่มฮัมเม่มากเลยบั้นท้ายนี่แบบเฮ้ยกินอะไรนะ นี่ไงซีดีโอ้โหเอบีเอบีมาแล้วเหรอโอ้โหโอ้หิวหิวเอบี and ซีดีโอ้โหมันต้องแย่งกันเลยเหรอลูกมันของอร่อยจะต้องแย่งกันขนาดนั้นเลยเหรอมันอร่อยจริงๆมันอร่อยจริงๆมามีอาหารเม็ดแช่น้ำเฉดยาหนูหิวแล้วเนี่ยหนูกินใบหมอนจนจะอิ่มอยู่แล้ว นี่อาหารเม็ดอยู่นี่ให้อาหารเม็ดน้องโอ้เห็นอาหารเม็ดได้ยังเห็นอาหารเม็ดได้ยังโอ้โหมันเห็นอาหารเม็ดแล้วโอ้โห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 อีซีดีอร่อยขนาดนั้นเลยเหรอลูกยังไงไอ้เงินนี่น้องเงินน้องเงิน ไส้จิ๋วมากเลย น้องเงินกินดีๆลูกกินดีๆมาซีดีA B and C D มันอร่อยนะลูกมันอร่อยอาหารเม็ดแช่น้ำมันอร่อยนี่ของเจ้าอยู่พี่ของเจ้าอยู่พี่อาหารอยู่นี่โอ้โหนี่คุณหนูอัตนอนเนี่ยคุณหนูอัตนอน โอ้โหมันอร่อยจริงๆโอ้โหไอ้เงินกินคำใหญ่มากเลยโอ้โหเงินบอกโอ้มันอร่อยจริงๆมามิโอ้โหโอ้โหมันเจ็บได้ นี่โตไวจริงๆนะเนี่ยมันจะโตแล้วเนี่ย โอ้โหโอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอเงินขนาดนี้เลยเหรอโอ้โหมันอร่อยโอ้โหดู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 ไอซีดีมัน ไอบีไม่กินเลยเหรอโอ้โหซีดีบอกมันอร่อยจริงๆโอ้โหนี่โอ้โหคำใหญ่คำโตโอ้โหไอเงินไม่ยอมแพ้เลยเงินบอกไม่ได้ยอมแพ้ไม่ได้เรื่องกินยอมแพ้ไม่ได้หนูจะได้โตไวๆโอ้โหกินเข้าไปกินเข้าไปแล้วก็ <laughs> น่ารักจริงๆน่ารักจริงๆกินเร็วๆกินเสร็จจะได้พาแช่น้ำเนี่ยจะได้อึด ในระหว่างที่คนอื่นเขากินอาหารเม็ดกันอยู่โอ้โหไง คุณ หนู คุณเอบีคุณไม่กินอาหารเม็ดเลยเหรอคุณกินใบหม่อนอย่างเดียวเลยเหรอโอ้โหไม่เหมือนเนี่ยน้องเงินกับน้องซีดีเนี่ยโอ้โหอาหารเม็ดอร่อยจริงๆเลย โอ้โห กินดีๆจะรีบพาไปแช่น้ำเนี่ยโอ้โหแดดกำลังดีเลย มันอร่อยจริงๆเลยโอ้โหกินคำใหญ่คำโตโอ้โห เก่งจริงๆเลยเนี่ย น้องเงินหนูไซส์ขนาดไหนเนี่ยน้องนี่ว่า1 นิ้วไซส์3 นิ้วครึ่งได้นะเนี่ย น้องเงินไซส์แค่3 นิ้วครึ่งเองเหรอลูกโอ้โตไวๆนะคะ โอ้ถ้ากินเก่งขนาดนี้ก็จะโตไวอยู่โอ้โหติดปากเลยเหรอลูกมันอร่อย อร่อย หนูชอบกินสีเขียวเหรอ จะไปไหนก็จะไปไหนก็จะไปไหนกันโอ้เจ้าเข้ากล้องอีกแล้วเนี่ยเจ้าก็ต่อกันต่อกันต่อกันท้ายกัน อร่อยจริงๆเลย นู่น ไอเอบีมันท่องโลกอยู่นู่นไม่กินนะซีดีนะซีดีบอกซีดีไม่ชนหรอกซีดีกินข้าวดีกว่าซีดีจะได้โตไวๆโอ้โหไอ้เงินมันตัวเล็กแต่ว่ามันกินเก่งกินจุกินไวนะเนี่ยโอ้โหฟังเหรอลูกมันไม่โบนมันก็กินไม่ลงนะลูกนะ